สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมน้องแบงค์นะผมวันนี้ผมก็มีกระบะ ตัวเปิดแคปได้นะครับผมราคาโคตรถูก 309,000 บาทนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนไปเลย 5,900 บาทนะครับผม ก็ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะครับผมฟรีล้อแม็กนะทำสัญญาฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผม สำหรับคันนี้ รถสวยเดิมมากเลยนะครับผมมาเปิดราคาโปรโมชั่นนะ นี่ครับ ภายในก็สวยนะครับผมเป็นเกียร์6 สปีดแล้วนะคันนี้เป็น Mazda BT-50 Pro FREESTYLE CAB นะครับผม นี่ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยดำด้ายแดงนะ ระบบไฟฟ้าครับ สำหรับคันนี้นะครับผม ก็ใส่ชุดแต่งคิ้วล้ออะไรมาให้แล้วเรียบร้อยนะ โอเคครับสำหรับของแถมที่ผมจะมีให้สำหรับรถคันนี้ 1 ประกันภัยบนท้องถนน ผมแถมให้เลย1 ปี 2 warranty เครื่องเกียร์ ให้2 ปีนะครับผม 3 ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะครับผม 4 บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นยางแบนน้ำมันหมดแบตหมดผมมีบริการรถสไลด์ออนนะครับผม 5 ส่งทั่วไทยออกได้ทั่วประเทศครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 062-024-9590 นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ